วันนี้เราจะย้อมตั้งแต่โคนจรดปลายเลยนะคะ นี่คือสีบรอนซ์นะ บรอนซ์เขียว นี่ค่ะ ย้อมโคนจดปลายเลย เพราะว่าเราต้องการที่จะให้สีตัวนี้ค่ะ มันสว่างขึ้นนะ แล้วเราก็จะหวีช่วยด้วยปึ๊บ การใช้หวีอะค่ะทำให้สีซึมผ่านได้ ทั่วนะคะ นี่เลยนะ ได้แล้วนะคะ มาดูต่อไปค่ะ ปล่อยผมออกมาอีกนะคะ วิธีการแบบนี้นะ ตักสีมาประมาณนี้ นี่ค่ะ ลงชิดโคนได้เลยนะ เนี่ยค่ะ ตักสีมาประมาณนี้ ครึ่งแปรง เนี่ยค่ะ วันนี้สีจะชุ่มๆนะคะ เพราะว่า ผมผ่านการทำสีเนาะ ผมมีความแห้ง วันนี้ก็เลยจะต้องให้สีให้ผมได้กินสีแบบอิ่มๆอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะรูดแบบนี้นะคะ นี่ ปล่อยผมออกมาอีกค่ะ ชุบ ผมหนาเราก็จะแบ่งนะคะ เราจะใช้เป็นตัวปลายกิ๊บหรือว่าจะเป็นตัว แปรงตัวหวีก็ได้นะคะ
ปิดอะไรนะ ปิดอะไร
ปิดเลย จะได้ช่วยกันถ่าย แอนก็จะได้เอากล้องแอนมาถ่ายด้วย เนี่ยค่ะ เอามือลองนะ เนี่ย ลงชิดโคนได้เลย เพราะว่าเราจะปรับโคนนะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้หวีช่วยด้วยนะคะ นี่แบบนี้ จะได้สม่ำเสมอนะ เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ